สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง เจ้าเจ้า เมื่อได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียนหงชิงก็ดึงสติกลับมาได้สำเร็จในแววตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวปากยังสั่นถึงขั้นไม่อาจกล่าววาจาให้เป็นคำตอนนี้มันยังพยายามถอนรั้งดาบวิญญาณกลับมาสุดแรงเกิดอนิจจามันตระหนักได้ว่าดาบวิญญาณที่ถูกสองนิ้วของชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าคีบไว้เสมือนคีมนรกปิดตายยากที่จะเคลื่อนได้แม้องคุลี เจ้าเจ้าเป็นจอมยุทธผันแปรธรรมชาติหงชิงอ้ากล่าวถามเสียงสั่นปากยังอ้าค้างสายตาที่ใช้มองต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความหวาดผวา ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ตอบคำหงชิงแต่อย่างไรหากแต่ไม่รู้เมื่อใดทว่ายิ้มสดใสพลันคลี่กลางบนใบหน้าต้วนหลิงเทียนคนยังกล่าวถามกลับไปอย่างสนุกสนานอะไรหรือเจ้าไม่คิดฆ่าข้าแล้ว แม้ยิ้มต้วนหลิงเทียนจะสดใสหากแต่ในสายตาของหงชิงมันไม่ต่างอะไรจากยิ้มของปีศาจสักนิด ประกายตาหงชิงสว่างวุบวาบทันใดนั้นหงชิงพลันปล่อยดาบวิญญาณของมันทันที ซูม หลังจากที่หงชิงทิ้งดาบวิญญาณระดับสองแล้วมันก็หันหลังกลับก่อนที่จะพุ่งร่างหลบหนีไปอย่างไร้ลังเลความเร็วของมันยังคล้ายฟ้าผ่า ถึงแม้ว่าเงาร่างหงชิงจะห่างออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆหากทว่าต้วนหลิงเทียนยังคงลอยนิ่งที่เดิมไม่คล้ายจะไล่ตามไปแต่อย่างใดหากแต่ดาบที่ใช้สองนิ้วคีบเมื่อครู่กลับถูกเปลี่ยนมาถือด้วยมือและกำลังโยนมันเล่นเบาๆในมือคล้ายกำลังชั่งน้ำหนักหรืออะไรสักอย่าง เอาไฉนศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนไม่ไล่ล่ามันไปเล่า บ้าหน้าหรือศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนบังเกิดจิตเมตตาคิดปล่อยมันไปเช่นนั้นหรือ ศิษย์นิกายห้าธาตุหลายต่อหลายคนอดไม่ได้ที่จะสงสัย ต่างกับเหล่าอาวุโสในนิกายห้าธาตุอย่างสิ้นเชิงตอนนี้ทั้งหมดมองดาบวิญญาณในมือต้วนหลิงเทียนอันเป็นดาบวิญญาณระดับสองของหงชิงและคล้ายทั้งหลายจะบังเกิดความคิดอะไรบางอย่าง และในที่สุดภายใต้สายตาของทุกคนต้วนหลิงเทียนก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาโยนดาบวิญญาณให้คงหมุนในอากาศไม่กี่รอบค่อยคว้าด้ามจับเอาไว้ก่อนที่จะง้างไปด้านหลังมองไปยังคล้ายเกาทันที่รั้งสายจนสุดเหยียดมัดกล้ามแผ่นหลังถึงกับตึงเปรี้ยยังสั่นไปเล็กน้อย วูบต่อมามวลพลังสีกากี้เข้มก็ฉับคลุมตัวดาบวิญญาณระดับสองยังมีอัศนีสีม่วงพัวพันล้อมตัวดาบพร้อมกันกับกลิ่นอายคมกล้าหาใดเปรียบเปล่งประกายออกมาจากดาบวิญญาณนั่น ครืนนน ท่ามกลางความเงียบงันไร้สำเนียงเงาร่างมังกรโบราณห้าร้อยตัวพลันผุดโผล่เหนือร่างต้วนหลิงเทียนก่อนที่ตัวดาบจะสำแดงอำนาจสร้างเงาร่างอีกหนึ่งร้อยห้าสิบมังกรโบราณขึ้นกลางอากาศบางเบาข้างๆห้าร้อย ตัวก่อนหน้าเป็นผลจากอำนาจเพิ่มพูนของดาบวิญญาณระดับ สอง ค่า สายตาต้วนหลิงเทียนพลันชื่อชาราวคนตายดาบวิญญาณระดับสองในมือที่ง้างออกสุดเหยียดถูกซัดออกไปทันใดคล้ายลูกเกาทันพ้นคันศรความเร็วที่พุ่งแหวกฟ้าของมันมหาศาลจนน่ากลัว สู้มม ดาบวิญญาณพุ่งทะยานทะลวงผ่านฟ้าไปอย่างฉับไวขณะคว้างออกยังมีเงาร่างมังกรโบราณหกร้อยห้าสิบตัวเหินทะยานในอากาศติดตามไม่ห่างความเร็วยังนับว่าเหนือกว่าที่หงชิงใช้หนีไปก่อนหน้า ในขณะที่เร่งรุดหลบหนีสุดชีวิตนั้นปฐมพลังฟ้าดินเหนือร่างหงชิงก็ทำได้แค่เผยเงาร่างมังกรโบราณสามร้อยห้าสิบตัวเท่านั้น หากทว่าด้านดาบที่ซัดพุ่งออกไปนั้นนอกเหนือจากพลังอำนาจของต้วนหลิงเทียนแล้วมันยังได้รับพลังจากการหนุนเสริมจากอำนาจเพิ่มพูนของดาบวิญญาณระดับสองทำให้ความเร็วโดยรวมยังมากกว่าหงชิงเกือบสองเท่า ย่อมสามารถจินตนาการผลลัพธ์ระหว่างความต่างของพลังทั้งสองได้ไม่ยาก เพียงพริบตาตัวดาบที่ซัดมาด้วยพลังไร้กาจก็ติดตามหงชิงทันก่อนที่มันจะพุ่งเสียบทะลวงเข้าทวารชำแรกผ่านร่างไปอย่างไร้ปราณีสุดท้ายก็พุ่งทะลุอพรัวดอกจากกลางศีรษะของหงชิงอย่างน่ากลัว ดาบที่เคยสะอาดหมดจดกลับกลายเป็นสีแดงฉานปนไปด้วยสมองเนื้อหยุ่นสีขาวที่กันดาบนับเป็นการทะลวงจากล่างขึ้นบนไปอย่างน่าสยดสยองนัก สวรรค์ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนช่างแข็งแกร่งยิ่ง เฮ้อเห็นแล้วหรือไม่เล่าอย่างศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนน่าหรือจะปล่อยหงชิงให้รอดไปได้ที่แท้ศิษย์พี่ยังไร้จำเป็นต้องย้ายร่างอะไรที่ต้องทำก็แค่ซัดดาบออกไปฆ่ามันเท่านั้น หากมิเห็นด้วยตายากที่ข้าจะเชื่อได้นัก ระยะมันไกลจนข้ามองแทบไม่เห็นแล้วแต่ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนกลับประดาบโดนมัน ทั้งยังแม่นยำถึงขีดสุดว่าแต่ก่อนนั่งชิงนั่นใช่กล่าวว่าศิษย์พี่ต้วนเป็นจอมยุทธผันแปรธรรมชาติหรือไม่ เมื่อครู่ยามศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนซัดดาบปฐมพลังฟ้าดินกลับสร้างเงาร่างมังกรออกมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตัว นั่นหมายความว่าเดิมพลังงานต้นกำเนิดของเขาสมควรมีพลังความแข็งแกร่งสองร้อยมังกรโบราณ จอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นแรกยามใช้พลังงานต้นกำเนิดเต็มที่ก็ไม่ใช่ว่ามีความแข็งแกร่งเทียบได้กับสองร้อยมังกรโบราณเหรอดูเหมือนว่าตอนนี้ศิษย์พี่ต้วนจะทะลวงไปยังด่านผันแปรธรรมชาติขั้นแรกแล้ว หลังจากที่ค้นพบว่าต้วนหลิงเทียนกลายเป็นจอมยุทธผันแปรธรรมชาติขั้นแรกไปแล้วศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะตะลึง หวงต้าหนิวเหินร่างมาหยุดเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนก่อนที่มันจะถ่างตาชมมองต้วนหลิงเทียนตั้งแต่หัวจรดะเท้าราวกับมองดูสัตว์ประหลาดสักพักมันค่อยถามออกมาหน้าตายังเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อต้วนหลิงเทียนนี่เจ้าทะลวงไปยังด่านผันแปรธรรมชาติตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มันจำได้ชัดถนัดใจว่าก่อนที่จะออกเดินทางครั้งนี้ต้วนหลิงเทียนยังเพิ่งมีด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่เก้าเท่านั้น และการเดินทางครั้งนี้ยังเพิ่งพ้นผ่านไปได้แค่เดือนเศษแต่ต้วนหลิงเทียนกลับทะลวงด่านพลังอีกแล้วยังเป็นการทะลวงไปยังขอบเขตผันแปรธรรมชาติอีกด้วย ก็เพิ่งเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่ล่ะต้วนหลิงเทียนตอบพร้อมยิ้มบางๆ แต่ตัวต้วนหลิงเทียนนั้นเรื่องที่เพิ่งทะลวงผ่านเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเขาย่อมไม่แปลกใจอะไรสักเท่าไหร่ เพราะก่อนที่จะออกเดินทางจากนิกายห้าธาตุจุดรอคอยผันแปรธรรมชาติของเขาก็กรุยออกจนหลวมคลายไปมากแล้วเพียงแค่ขืนทะลวงอีกไม่กี่ครั้งก็ฝ่าได้ไม่ยาก และในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ แม้จะเหินบินแทบไม่หยุดหากแต่ต้วนหลิงเทียนก็ยังลอบโคจรสั่งสมพลังขณะเดินทางจนไม่กี่วันให้หลังในที่สุดเขาก็ชักนำพลังให้ทะลวงจุดรอคอยได้สำเร็จ หลังงานต้นกำเนิดทั่วกายของเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างสมบูรณ์ยังก้าวกระโดดประหนึ่งปลาหลีข้ามผ่านประตูมังกรทันทีที่เขาทะลวงไปยังด่านผันแปรธรรมชาติได้ มิผิดแน่ยามศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนลงมือเมื่อครู่จนปฐมพลังฟ้าดินควบรวมสำแดงปรากฏการออกห้าร้อยมังกรโบราณนั้นคล้ายจะมีแนวคิดดินนอกเหนือจากแนวคิดสายฟ้าด้วย เจ้ายังมองขาดไปไม่เพียงแต่แนวคิดดินยังมีแนวคิดกระบี่ ข้าล่ะไม่อยากจะเชื่อจริงๆแค่ศิษย์พี่ต้วนใช้พลังจากแนวคิดทั้งสามมันก็แข็งแกร่งถึงสามร้อยมังกรโบราณเข้าไปแล้วพลังฝีมือศิษย์พี่ต้วนช่างกล้าแข็งยิ่งนัก ไม่ทันไรศิษย์นิกายห้าธาตุก็ระเบิดคำสนทนากันอย่างเผ็ดร้อนอีกครั้ง ต้วนหลิงเทียนห่างออกไปโดยที่ไร้ผู้ใดสังเกตหูเฟยถลึงตามองต้วนหลิงเทียนด้วยความชิงชังไร้สิ้นสุดถึงแม้ว่าในแววตาของมันจะเผยความหวาดกลัวออกมาก็ตาม เรียกว่าความแข็งแกร่งที่ต้วนหลิงเทียนสำแดงออกคราวนี้ สร้างความตื่นตระหนกเสียขวัญให้มันไม่น้อยมันรู้ดีหากต้วนหลิงเทียนคิดฆ่ามัน มันย่อมไร้หนทางรอดอย่างสิ้นเชิง ในเมื่อข้ามิอาจทำอะไรเจ้าในที่แจ้งได้ข้าก็จะลอบเล่นงานเจ้าในที่ลับคอยดูกันไปเถอะยามพวกเราไปถึงขุมทรัพย์ราชันกระบี่ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ของทุกนิกายมารวมตัวข้ามิเชื่อว่าเจ้าจะสามารถจัดการได้ทั้งหมดมุมปากหูเฟยยกขึ้นเผยยิ้มแสยะและดูเป็นรอยยิ้มอันชั่วร้ายนักคล้ายแผนการเล่นงานต้นหลิงเทียนในหัวจะเพลิดเพลินไม่น้อย มันเชื่อว่าหากดำเนินตามแผนการได้สำเร็จยากที่ต้นหลิงเทียนจะรอดไปได้ถึงแม้อีกฝ่ายจะมีสิบชีวิตก็ตาม หืมต้วนหลิงเทียนย่อมสัมผัสได้ถึงสายตาพยาบาทปานงูพิษของหูเฟยที่มองมาจากไกลห่างทันที สีหน้าต้วนหลิงเทียนกลายเป็นเคร่งขรึมขึ้นทันใดดวงตายังเปล่งประกายเย็นชาวูบวาบตัวบัดซบหูเฟยนี่มันกัดไม่ปล่อยเหมือนผีร้ายจริงๆข้าต้องรีบฆ่ามันในสุสานสืบทอดมรดกของจักรพรรดินั่นทันทีที่มีโอกาสหูเฟยเริ่มทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา ความรู้สึกนี้ยังไม่ต่างจากสื่อชางในการก่อน ถึงแม้ว่าคนประเภทนี้จะไม่อาจทำอะไรเขาในที่แจ้งได้ แต่ก็ดั่งคำทวนเปิดเผยหลบหลีกง่ายเกาทันลับยากระวัง ใจต้วนหลิงเทียนได้พิพากษาโทษตายให้หูเฟยทันที ส่วนด้านคู่แฝดหนานกงที่ลอยห่างออกไปนั้นทั้งคู่ล้วนมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตายากจะกล่าวยังอดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญสบถคำออกมาต้วนหลิงเทียนนี่มันตัวประหลาดจากนรกขุมใดกัน แต่แน่นอนว่าทั้งคู่ย่อมไร้จิตมุ่งร้ายอะไร แม้หนานกงเฉินจะไม่พูดอะไรแต่แสงในดวงตายังสว่างวุบวาบขึ้นมาไม่หยุดมันทำราวกับต้วนหลิงเทียนคือตะเกียงสว่างที่ส่องนำหนทางไปสู่ความก้าวหน้าของมัน เมื่อต้วนหลิงเทียนสามารถทะลวงไปยังด่านพลังผันแปรธรรมชาติได้เช่นนี้นั่นหมายความว่าเขาต้องเข้าใจ แนวคิดผันแปรธรรมชาติอย่างน้อยหนึ่งแนวคิดในขณะที่ศิษย์นิกายห้าธาตุต่างตื่นตระหนกตกตะลึงกับพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนด้านอาวุโสทั้งห้าอดไม่ได้ที่จะหวนนึกถึงแนวคิดสามชนิดที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกก่อนหน้า ไม่มีแนวคิดใดในบรรดาสามแนวคิดนั่นที่อยู่ระดับผันแปรธรรมชาติหรือขั้นสูงเลยหาไม่แล้วพลังความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนคงไม่ใช่แค่ห้าร้อยมังกรโบราณ ตอนนี้พวกมันถูกเรื่องราวทำให้ตกใจหนักหนาแล้ว ต้วนหลิงเทียนยังคงซ่อนแนวคิดผันแปรธรรมชาติเอาไว้ชาไปอวีฟางเถียนกู่เจ้าขุนเขาไฟน้ำและดินตามลำดับหันมองสบตากันทันใดและต่างยังเห็นถึงความในที่แฝงเร้นอยู่ชัดพวกมันคิดเรื่องเดียวกันไม่ผิดแน่ สีหน้าชาไปเหวอไปด้วยความตื่นตระหนก สุดท้ายมันก็ปาดเหงื่อเม็ดเคืองออกจากหน้าผากค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆคล้ายตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ หูเฟยมันมองไปยังศิษย์ส่วนตัวของมันอย่างหูเฟยทันทีค่อยกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังหากแต่แหบพร่าปานคนตายตั้งแต่นี้ต่อไปให้เจ้าลืมความบาดหมางทั้งหมดที่มีต่อต้วนหลิงเทียนไปเสีย เจ้าอย่าได้ไปยั่วยุหรือท้าทายอันใดเขาอีกเด็ดขาด หูเฟินที่พึงพอใจกับแผนการบรรเจิดของตัวกำลังแยมยิ้มอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดจากชาไป และก่อนที่มันจะทันได้ตอบคำอะไรเสียงชาไปยังดังขึ้นอีกครั้งข้าสงสัยว่าต้วนหลิงเทียนผู้นี้ยังซุกซ่อนพลังฝีมือที่แท้จริงเอาไว้เพราะการลงมือก่อนหน้านี้ของมัน มันยังมิได้ใช้แนวคิดอีกชนิด อันเป็นแนวคิดผันแปรธรรมชาติออกมา แนวคิดผันแปรธรรมชาติ หูเฟยเหวอไปหน้าซีดเมื่อได้ยินคำชาไปนะ แนวคิดผันแปรธรรมชาติ ในตอนแรกหูเฟยยังไม่เชื่อมันคิดว่าอาจารย์ของมันสมควรเข้าใจอะไรผิดหรือไม่ ทว่าพอได้ยินคำอธิบายของชาไปแล้วแม้มันไม่อยากจะเชื่อแค่ไหนก็ต้องจำใจยอมรับความจริง ข้าทราบแล้วท่านอาจารย์ ต่อไปข้าจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันอีกหูเฟยสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตอบคำชาไป แต่ในขณะเดียวกันกับที่มันตอบไปนั้นในใจของมันกลับมีความคิดอีกอย่างต้วนหลิงเทียนเจ้าเข้าใจแนวคิดผันแปรธรรมชาติแล้วจะอย่างไรถึงตอนนั้นเมื่อเจ้าตกเป็นเป้าหมายของจอมยุทธทุกคนในขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิหลักก็สุดท้ายเจ้าก็ต้องตายอยู่ดี เมื่อคิดถึงจุดนี้แววตาของหูเฟยก็เปล่งแสงเย็นว่าปานจะแช่แข็งผู้คนได้คล้ายมันเฝ้ารอจะกลืนกินใครสักคนลงคอ จะให้มันปล่อยต้วนหลิงเทียนไปง่ายๆเช่นนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ ข้ามศพมันไปก่อนเถอะ เป็นธรรมดาที่ชาไปจะไม่ล่วงรู้ความคิดในใจหูเฟยแค่มันได้ยินหูเฟยรับปากมันก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกแล้ว มันย่อมรู้ตัวดีตอนนี้อย่าว่าแต่หูเฟยเลยกระทั่งตัวมันเองหากคิดจะหาเรื่องต้วนหลิงเทียนยังต้องคิดทบทวนหลายตลบ เว้นเสียแต่มันจะมั่นใจว่าสามารถฆ่าต้วนหลิงเทียนได้จริงๆเพื่อขจัดปัญหาในอนาคตหาไม่แล้วหนทางเบื้องหน้าที่รอคอยมันอยู่คือวังวนแห่งการล้างแค้นอันไร้จบสิ้นของต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนนับว่าเจ้าซุกซ่อนพลังฝีมือได้ยอดเยี่ยมนัก ร่างสองร่างอันตรธานหายไปจากอากาศบางเบาไกลต้าก่อนที่จะมาปรากฏตัวอีกครั้งใกล้ๆต้วนหลิงเทียนกัวจงเองก็คล้ายพินิจพิเคราะห์ต้วนหลิงเทียนใหม่อีกครั้ง รับไว้ ทันใดนั้นเองฉีวี่ที่ลอยร่างข้างๆกัวจงกลับสะบัดมือครั้งหนึ่งซัดบางสิ่งออกมาพวกมันลอยล่องเป็นแสงสองสีตัดฟ้าพุ่งไปทางต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนเองก็รีบยกมือคว้ามันไว้อย่างฉับไวและเมื่อแบมือออกมาชมดูก็เห็นชัดว่ามันเป็นเศษแนวคิดสอง ชิ้น เศษแนวคิดทั้งสองชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งเป็นสีครามอีกชิ้นก็เป็นสีม่วงหากแต่ประกายแสงที่แผ่ออกมากลับเข้มข้นนักเห็นได้ชัดว่าระดับของมันไม่ต่ำทราม เศษแนวคิดพวกนี้เป็นเศษแนวคิดที่ได้มาจากเหรินจี้ประมุขนิกายจันสีชาติงั้นเหรอสองตาต้นหลิงเทียนสว่างวาบขึ้นมาทันใดลมหายใจยังถี่ขึ้น เหรินจี้ประมุขนิกายจันสีชาติผู้นั้น มันเป็นจอมยุทธที่ย่ำมาถึงจุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติและมันยังทำความเข้าใจแนวคิดลมกับสายฟ้าจนบรรลุขั้นสูงระดับ เก้า ด้วยเหตุนี้เศษแนวคิดที่หลงเหลืออยู่ในร่างของมัน ก็คือเศษแนวคิดลมระดับเก้าและเศษแนวคิดสายฟ้าระดับเก้าเศษแนวคิดทั้งสองล้วนจัดเป็นเศษแนวคิดระดับสูงสุดเรียกได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าก็ไม่ผิด ด้วยมีเศษแนวคิดทั้งสองนี้ต้วนหลิงเทียนสามารถยกระดับความเข้าใจในแนวคิดลมและสายฟ้าของเขาให้บรรลุสู่ขั้นสูงระดับเก้าได้ในเวลาไม่นาน ถึงยามนั้นอีกแค่ก้าวเดียวเขาก็จะสามารถทำความเข้าใจถึงความลึกล้ำขอบคุณท่านเจ้าขุนเขาต้วนหลิงเทียนถึงกับต้องประสานมือขอบคุณฉีวี่ทันทีครั้งนี้นับว่าเป็นของขวัญที่สร้างความประหลาดใจให้เขาไม่น้อย ขณะเดียวกันด้านเจ้าขุนเขาที่เหลืออีกสามคนก็อดไม่ได้ที่จะมองเศษแนวคิดทั้งสองในมือต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาอยากได้อยากมีเรียกว่าเผยความอิจฉาทั้งริษยาออกมาไม่น้อย เพราะจะอย่างไรเสียนั่นมันก็คือเศษแนวคิดระดับ เก้า กระทั่งในคลังรวมของนิกายห้าธาตุเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีเศษแนวคิดระดับเก้านี้เก็บเอาไว้เยอะมันมีแค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ทว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกลับมีในครอบครองถึง สอง อย่างไรก็ตามแม้จะอิจฉาแทบตายแต่ก็ไร้ผู้ใดกล่าวอะไรออกมา สามารถลืมความจริงเรื่องที่ว่านั่นเป็นของที่ชีวีได้มาด้วยพลังฝีมือตัวเองและจะมอบให้ใครก็ตามใจชีวีไปได้เลย เพราะต่อให้ต้วนหลิงเทียนอยากได้เศษแนวคิดทั้งสองจริงหากนิกายมีทางนิกายก็ยินดีจะมอบให้เพราะจากพลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนแสดงออกมาได้พิสูจน์แล้วว่าตัวเขามีคุณสมบัติสูงพอที่จะได้รับพวกมัน ศิษย์น้องชีวีกล่าวไปเจ้ายังนับว่าปกปิดพลังฝีมือได้ดีกว่าต้วนหลิงเทียนเสียอีก หากเจ้าบอกข้าก่อนหน้านี้ว่าเจ้ามาถึงจุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติแล้ว ข้ายังจะต้องกริ่งเกรงตัวบัดซบเหรินจี้นั่นทำอะไรประมุขนิกายห้าธาตุอย่างกัวจงถึงกับคร่ำครวญออกมาก่อนที่จะละสายตาจากต้วนหลิงเทียนไปมองค้อนฉีวี่เล็กน้อย หากมันรู้ก่อนหน้าว่าฉีวี่มีพลังฝีมือถึงขั้นนี้มันคงรีบเร่งลงมือต่อเหรินจี้แต่แรกตั้งแต่เห็นพวกจันสีชาติในสายตาคงไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายกำแหงพล่ามคำบัดซบอะไรอยู่ได้ตั้งนานสองนาน ในฐานะหนึ่งในสามขุมพลังของภูมิภาคตะวันออกของทะเลทรายตอนเหนือเรียกว่านิกายห้า ธาตุกับนิกายจันสีชาตินั้นบาดหมางกันหนักข้อนักถึงขั้นเคียดแค้นกันมาหลายพันปีแล้ว ทั้งสองนิกายคอยจ้องจะล้างผลาญทำลายอีกฝ่ายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันใต้ฟ้านี้ไม่อาจมีอีกฝ่ายร่วมหายใจอย่างไรก็ตามพวกมันไร้ผู้ใดเป็นผู้ชนะอันเด็ดขาดเพราะพลังฝีมือโดยรวมกลับทัดเทียมกันเสมอมา ทว่าตอนนี้ชีวิตกลับสามารถเข้าใจแนวคิดผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าทั้งสองชนิดบรรลุพลังความแข็งแกร่งของจุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติความสมดุลระหว่างพลังรบของทั้งสองฝ่ายจึงพังทลายลงทันที อาศัยความร่วมมือของจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติสองคนย่อมสามารถกลุ่มรุมสังหารเหรินจี้ประมุขนิกายจันสีชาติได้ง่ายดายนักยิ่งไปกว่านั้นทั้งคู่ยังฆ่าตัวตนระดับรองประมุขทั้งสามไปสิ้นแล้ว เมื่อได้ยินวาจากัวจงทุกคนของนิกายห้าธาตุล้วนละความสนใจจากต้วนหลิงเทียนหันไปจับจ้องฉีอวิทันทียังหันขวับมาอย่างพร้อมเพรียงประหนึ่งนัดกันมาแต่หัววัน เรียกว่าตอนนี้ชีวิตกลายเป็นจุดสนใจของทุกผู้คนแทนแล้ว ข้าไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าท่านเจ้าขุนเขาชีวีจะทรงพลังถึงเพียงนี้ ต่อจากนี้ไปท่านเจ้าขุนเขาชีวีหาใช่ยอดฝีมือลำดับสองของนิกาย ห้าธาตุเราอีกสืบไปท่านคือยอดฝีมือที่สามารถยืนเคียงข้างท่านประมุขได้อย่างสมภาคภูมิเป็นยอดฝีมือลำดับหนึ่งของนิกายห้าธาตุเหมือนกันกับท่านประมุข วันนี้นับว่านิกายจันสีชาติถึงคราวเคราะห์โดยแท้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าเหรินจี้ประมุขนิกายจันสีชาตินั่นมันกลับกล้าหาเรื่องยั่วยุพวกเรานิกายห้าธาตุก่อนแต่มันหารู้ไม่ว่าพวกเรามียอดฝีมือทรงพลังเช่นนี้พวกเจ้าจำสีหน้าของมันได้หรือไม่เล่า ตอนที่มันรู้ว่าท่านเจ้าขุนเขาเชาอีเป็นจุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติหน้าซีซีดนั่นข้าพเจ้าจดจำขึ้นใจนัก ฮ่าฮ่าข้าเองก็เห็นเหมือนเจ้าสีหน้ามันเผยความหวาดผวาเสียขวัญยิ่ง ข้ามั่นใจว่าหากมันรู้เรื่องนี้แต่แรกให้ตายมันก็ไม่กล้าหาเรื่องเราเช่นนี้ ตอนนี้นิกายจันสีชาติไร้ประมุขแล้วไม่นานพวกมันก็คงได้เหลือแต่ชื่อหลังจากพวกเรากลับออกมาจากขุมทรัพย์จักรพรรดิท่านประมุขกับเจ้าขุนเติ้งนำพาพวกเราไปกวาดล้างนิกายจันสีชาติให้หายไปจากทวีปเมคาล่องอย่างสมบูรณ์แน่ ศิษย์นิกายห้าธาตุระเบิดบทสนทนาออกมาอย่างร้อนแรงเถียนเจิ้นยังแลคึกคักชอบใจกว่าใครเพราะผู้ที่ทำร้ายบิดามันตายอนาถไปแล้ว ความตื่นเต้นอิ่มเอมใจของมันเผยออกที่หว่างคิ้วต่างเล่าเรื่องราวสีหน้าท่าทางเตลิดของคนนู้นที่คนนี้ที่อย่างสนุกสนาน จุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติสายตาของคนที่มองชมชีอวี่นั้นเต็มไปด้วยความเคารพ ส่วนเจ้าขุนเขาที่เหลืออีกสามคนอันได้แก่ชาไปถันฮวนและเถียนกูต่างมองไปที่ชีวี่ด้วยสายตาซับซ้อนพวกมันเองก็ไม่คิดคาดมาก่อนเลยว่าพลังฝีมือของชีวี่จะน่ากลัวถึงขั้นนี้แล้ว พอพวกมันนึกถึงการกระทำก่อนหน้าที่เคยได้ปฏิบัติต่อขุนเขาไม้ขึ้นมาหน้าของพวกมันก็อดไม่ได้ที่จะซีดลง นับว่าโชคดีนักที่ชีวี่ไม่แยแสอะไรและคร้านจะมาวุ่นวายเอาเรื่องพวกมันหาไม่แล้วพวกมันทั้งสามไม่มีทางเอาชนะอีกฝ่ายได้เลยต่อให้ร่วมมือผนึกกำลังกันสามคนก็ตาม ยอดฝีมือสุดขอบธรรมชาติน่ากลัวเกินไปเพราะหากจะกล่าวกันแล้วนี่ก็คือตัวตนที่ย่ำเท้าไปเหยียบด่านพลังราชันเสียครึ่งก้าวแล้ว อวิฟังหันมองชาไปก่อนจะหันไปมองเถียนกูเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดถูกส่งออกไปทันทีแนวคิดผันแปรธรรมชาติขั้นที่เก้าที่ชีวีทำความเข้าใจกลับเป็นแนวคิดน้ำและไฟถึงนิกายพวกเราจะชวดไม่ได้รับเศษความลึกล้ำจากขุมทรัพย์จักรพันธ์ แต่ข้าเกรงว่าอีกไม่นานชีวีก็สามารถตัดผ่านไปยังด่านพลังราชันได้เอง เมื่อได้ยินคำเตือนของอวิฟางทั้งชาไปและเถียนกูสถานกับเรื่องราวที่ตระหนักได้ทันใด ถูกแล้วตอนที่ชีวีลงมือกับเหรินจี้ประมุขนิกายจันสีชาติเมื่อครู่อีกฝ่ายได้เผยแนวคิดน้ำขั้นสูงระดับเก้าและแนวคิดไฟขั้นสูงระดับเก้าออกมา บางทีชีวีอาจสามารถบุกทะลวงไปยังด่านพลังราชันได้เร็วกว่าที่ประมุขจะกลายเป็นราชันยุทธด้วยซ้ำเถียนกูกล่าวออกมาปากยังอ้าค้างไว้ ขอแสดงความยินดีด้วยท่านเจ้าขุนเขาชีวีอวิฟางและเถียนกูหันมองสบตาแลกเปลี่ยนความในใจค่อยหันไปหาชีวีพร้อมกันประสานมือกล่าวคำแสดงความยินดีที่อีกฝ่ายมาถึงจุดสูงสุดขอบเขตธรรมชาติออกไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม กระทั่งชาไปที่มักจะรู้สึกว่าชีอวีขวางขวางตาไปหมดก็ถึงกับต้องลดความถือดีและทิ้งอัตตาทั้งมวลหันมาประสานมือกล่าวคำแสดงความยินดีต่อชีวีขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วย จากวาจาที่มันกล่าวเห็นได้ชัดว่ามันเลือกที่จะระวังเรื่องราวความขัดแย้งเก่าๆแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าหูเฟยเจ้าเป็นอันใดไปรู้สึกอยากถ่ายท้องหรือ ไฉนสีหน้าเจ้าถึงได้ละไม้คล้ายศพเน่าเช่นนั้นเล่า ทันใดนั้นเองในขณะที่ทุกคนเงียบกันไปพักหนึ่งกับความอิ่มเอมยินดีกลับมีเสียงหัวเราะหนึ่งระเบิดดังลั่นขึ้นมาทำลายความเงียบงันทิ้งและนั่นไม่ใช่เสียงใครที่ไหนนอกเสียจากหวงต้าหนิวที่ลอยอยู่ข้างต้วนหลิงเทียนที่กำลังมองหูเฟยที่ทำหน้าเครียดอยู่ไกลตา หน้าหูเฟยถึงกับมืดคล้ำลงทันใดมันหันมาถลึงตามองหวงต้าหนิวอย่างดุร้ายที่เปิดโปงความในใจของมันต่อหน้าผู้คน แต่อย่างไรเสียมันก็ไม่กล้าตอบโต้อะไร ลืมความจริงที่ว่าหวงต้าหนิวมันเป็นเพื่อนกับต้วนหลิงเทียนไปได้เลยเพราะลำพังแค่หวงต้าหนิวลงมือคนเดียวมันก็สู้ไม่ไหวแล้ว ถึงแม้ตอนประลองห้าขุนเขาหวงต้าหนิวจะต้องใช้การหยิบยืมพลังหนุนเสริมจากโลกล่าเพื่อเอาชนะมัน แต่ตอนนี้หวงต้าหนิวสามารถเอาชนะมันได้ง่ายดายโดยไร้พลังจากโลกล่า เพราะหลังจากที่ออกจากค่ายยกตงเฉวียนหวงต้าหนิวเองก็ได้ทำความเข้าใจแนวคิดดินไปถึงขั้นกลางระดับเก้าแล้วแถมพลังบ่มเพาะที่อีกฝ่ายเผยออกก่อนหน้ายามที่ไล่สังหารศิษย์นิกายจันสีชาติยังไม่ได้ด้วยไปกว่ามันสักนิดเดียว มันรู้ดีว่าตอนนี้หวงต้าหนิวสามารถเอาชนะมันได้ง่ายดายแม้จะไม่ต้องหยิบยืมพลังหนุนเสริมอะไร ต้วนหลิงเทียนเมื่อหูเฟยสัมผัสได้ว่าสายตารอบๆได้เปลี่ยนมามองมันอย่างเย้ยหยันหน้ามันอัปลักษณ์ดั่งศพดวงตาของมันถลึงมองต้วนหลิงเทียนที่ห่างไปไกลด้วยความเย็นชาจนถึงตอนนี้มันยังโทษเรื่องที่มันไม่ก้าวหน้าในค่ายกลตงเฉวียนว่าเป็นฝีมือต้วนหลิงเทียนไม่หาย เมื่อต้วนหลิงเทียนเห็นถึงสายตาเย็นฉ่ำที่หูเฟยมองมาเขาก็เข้าใจความคิดอีกฝ่ายทันทีต้วนหลิงเทียนหันไปมองสวนอย่างไร้แยแสค่อยส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดปานตะโกน ดังเสียดแก้วหูของหูเฟยอย่างแรงไอ้โง่ เจ้าหน้าหูเฟยบิดเบี้ยวหนักหน้าด้วยโทสะที่ล้นใจทำให้เลือดลมของมันถึงกับปั่นป่วนตีกลับกระทั่งกระอักโลหิตดังออกออกมาคำโต อ้าวอยู่ดีๆไฉนหูเฟยถึงกระอักเลือดได้เล่า ข้าว่ามันต้องกำลังเสียใจกับการตัดสินใจอันโง่งมของมันมิผิดแน่หลังจากที่ได้เห็นพลังฝีมือของท่านเจ้าขุนเขาไม้และความเหนือชั้นของขุนเขาไม้ที่เผยออกมา ดูเหมือนว่ามันจะแค้นตัวเองที่เลือกหนทางโง่เขลาอย่างทรยศขุนเขาไม้มางั้นสินะ จะไปสนใจตัวโง่งมสันดานต่ำนั่นทำอะไรตัวสารเลวที่กล้าทรยเนรคุณคนจะอย่างไรเสียมันก็เป็นตัวทรยศเนรคุณอยู่วันยังค่ำถึงแม้ว่าศิษย์นิกายห้าธาตุจะกล่าววาจาตามเสียงปกติกับสหายของตัวหากแต่เสียงก็ไม่ได้ถือว่าเบาลงมากแต่อย่างไรด้วยเหตุนี้หูเฟยจึงได้ยินทุกถ้อยคำชัดถนัดหูมันยังโมโหหนักถึงขั้นต้องกระอักโลหิตออกมาอีกคำเมื่อกัวจงสังเกตเห็นหน้าชาไปที่เริ่มซีดลงเป็นขี้เถ้ามันก็พยายามคลายบรรยากาศหน้ากระอักกระอ่วนตะโกนกล่าวบอกทุกคนทันทีพวกเราออกเดินทางต่อเถอะ หลังจากนั้นทั้งหมดก็รีบเหินร่างตามกัวจงไปทันที นี่ยังไม่ถึงที่อีกงั้นหรือหลังจากที่เหินไปได้อีกสักระยะต้วนหลิงเทียนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะมองภาพทิวทัศน์ของเนินเขาด้านล่าง ทว่าทันใดนั้นเองกลับมีเสียงอุทานด้วยความประหลาดใจของศิษย์นิกายห้าธาตุคนหนึ่งดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนมืออีกฝ่ายยังชี้ไปยังทิศทางหนึ่งด้านหน้าเฮ้ ตรงนั้นมีผู้คนเยอะยิ่งหรือทางเข้าขุมทรัพย์จักรพรรดิจักอยู่ตรงนั้นกัน เสียงสงสัยของมันยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อได้ยินเสียงร้องทักด้วยตื่นเต้นของมัน ทั้งหมดไม่เว้นต้วนหลิงเทียนก็หันมองไปยังทิศทางที่มันชี้ทันที หลังจากบินตัดป่าตามเนินเขาไปอีกสักพักหุบเขาขนาดมหึมาพลันปรากฏให้เห็นเบื้องหน้าและยังมีกลุ่มคนสองกลุ่มกำลังเหินร่างเหนือหุบเขาดังกล่าว ไม่ต่างอะไรจากนิกายห้าธาตุสักเท่าไรแต่ละกลุ่มนั้นมีผู้คนมาด้วยราวๆยี่สิบคน หือตรงนั้นมีกลุ่มคนหัวล้านอยู่ด้วย พวกนั้นใช่คนของวิหารเมฆสุญญตาอันเป็นหนึ่งในสี่ขุมพลังหลักของภูมิภาคส่วนใต้ของทะเลทรายทาตอนเหนือหรือเปล่า มีเพียงวิหารเมฆสุญญตาเท่านั้นนะละที่มีกลุ่มคนหัวโล้นแต้มจุดที่เรียกตัวเองว่าหลวงจีนอะไรเยอะแยะถึงเพียงนี้ เมื่อต้วนหลิงเทียนสังเกตเห็นหลวงจีนในชุดจีวรพร้อมทั้งมีจุดแต้มมากมายบนหัวหลายคนของนิกายห้าธาตุก็กล่าวออกมาด้วยความรู้จัก วิหารเมฆสุญญตางั้นเหรอนั่นหุยหมิงกับหุยจิ้งแล้วก็หลวงจีนน้อยคนนั้นสินะไม่นานต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นคนคุ้นตาสามคนในกลุ่มที่มีหลวงจีนหัวล้านกว่าครึ่งทั้งสามไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลวงจีนที่เขาเจอในป้อมหมาป่านพาก่อนหน้านี้ ท่านเจ้าอาวาสหุยคงเนิ่นนานแล้วมีพบกันท่านสบายประมุขนิกายห้า ธาตุเหินร่างเข้ามาทันทีดึงดูดความสนใจของคนวิหารเมฆสุญญตาและกลุ่มอื่นๆไม่น้อยสายตากัวจงเองก็มองเพ่งไปยังคนของวิหารเมฆสุญญตาไปตกอยู่ที่ร่างหลวงจีนชราผู้หนึ่ง หลวงจีนชราผู้นี้มีจุดแต้มบนศีรษะถึงเก้าจุดท่าทางและดูมีเมตตาอารีคิ้วสีขาวทั้งสองที่ยาวลงมายังให้ความรู้สึกใจดีอย่างบอกไม่ถูกมันคือเจ้าอาวาสของวิหารเมฆสุญญตา เจ้าอาวาสของวิหารเมฆสุญญตาผู้นี้ก็คือผู้นำสูงสุดในวิหารเมฆสุญญตานั่นเอง อามีทัวฝัวประสบประมุขกัวท่านเองก็สบายหุยคงกล่าวตอบขณะเปิดตาขึ้นไปมองกัวจงมือยกขึ้นพนมนิ้วทั้งสิบเรียงชิดติดกันท่าทางของมันค่อนข้างเคร่งจริยะนัก ต้วนหลิงเทียนทันใดนั้นเองปรากฏเสียงหนึ่งที่ดังก้องขึ้นจากกลุ่มคนวิหารเมฆสุญญตานับว่าสร้างความสนใจให้ผู้คนไม่น้อย ทุกคนหันไปก็ได้เห็นหลวงจีนหนุ่มรูปหนึ่งของวิหารเมฆสุญญตากำลังจับจ้องไปยังร่างชายหนุ่มในชุดสีม่วงที่อยู่ในหมู่ศิษย์ของนิกายห้า ธาตุ อะไรศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนยังโด่งดังถึงขั้นเป็นที่รู้จักของศิษย์วิหารเมฆสุญญตาเลยหรือ ศิษย์นิกายห้าธาตุหลายคนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจโอ้ให้ตายเถอะ ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนช่างเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเสียจริงกระทั่งวิหารเมฆสุญญตาที่อยู่ทางใต้สุดของทะเลทรายตอนเหนือยังถึงกับรู้จักศิษย์พี่ท่านได้